ค่ะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะว่าก่อนจะครบ1เดือนนะคะส่วนใหญ่จะยังไม่รู้ตัวว่าตั้งครรภ์นะคะเพราะว่ายังไม่ขาดประจำเดือนอันนี้การวินิจฉัยคือจะใช้การเจาะเลือดดูระดับฮอร์โมนเป็นหลักนะคะถ้าหากว่าใครก็ตามนะคะที่อายุครรภ์ยังไม่ครบ1เดือนเนี่ยการอัลตราซาวด์จะไม่เห็นอะไรเลย คำว่าไม่เห็นอะไรเลยหมายความว่าเรายังไม่สามารถระบุตำแหน่งของการตั้งครรภ์ได้นะคะจะอัลตราซาวด์แล้วก็เห็นมดลูกเห็นรังไข่เหมือนคนที่ยังไม่ท้องนี่แหละปกติเลยนะคะ ทีนี้มาเข้าสู่เดือนที่1ละเดือนที่1ก็คือที่ประมาณ 4-7 สัปดาห์ตรงนี้จะเริ่มขาดประจำเดือน แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะถ้าคุณแม่ที่เฝ้ารอที่จะตั้งครรภ์เนี่ยก็มักจะเริ่มมาตรวจ ลักษณะของการอัลตราซาวด์ในช่วงเดือนแรกเนี่ยขึ้นกับอายุครรภ์ที่มาตรวจนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่พ้นถ้าหากยังไม่ครบ2เดือนเนี่ยการอัลตราซาวด์ที่มีแต่ถุงการตั้งครรภ์ไม่มีตัวเด็กถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าโดยมากแล้วประมาณ 7-80% เนี่ยเราจะเริ่มเห็นตัวเด็กที่อายุครรภ์ประมาณ6สัปดาห์ เพราะฉะนั้นในจอนี้นะคะ ในจอนี้เห็นภาพอัลตราซาวด์ที่มีจุดขาวๆเล็กๆข้างในไหมคะอันนั้นคือตัวเด็กนะคะเป็นการตรวจยืนยันว่าเด็กมีชีวิตแล้วถ้าหากในกรณีที่จะฝากครรภ์ก็แนะนำว่าให้เห็นเด็กเป็นตัวก่อน เพราะว่าถ้าหากว่าในช่วงที่ยังไม่ถึง2เดือนแล้วอัลตราซาวด์มีแต่ถุงการตั้งครรภ์โดยที่ยังไม่เห็นเด็กเป็นตัวนะคะเรายืนยันได้ว่าตั้งครรภ์แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าท้องเนี้ยจะเป็นท้องปกติหรือเป็นท้องลม เราต้องใช้การตรวจติดตามอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเห็นถุงปุ๊บยังไม่เห็นหัวใจแต่เจาะเลือดฝากครรภ์เลยรอบถัดไปอาจจะเป็นท้องลมแล้วสุดท้ายการเจาะเลือดนั้นเราก็ไม่ได้ใช้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ตรงนี้ค่ะแล้วถามว่าแล้วการอัลตราซาวด์ช่วงแรกมีประโยชน์อะไรก็คือมีประโยชน์ในเรื่องของการยืนยันอายุครรภ์และวันกำหนดคลอด สมมติว่าคุณแม่บางท่านค่ะหลายๆท่านเลยบอกว่าขาดประจำเดือนมา2เดือนตรวจแล้วว่าพบว่าตั้งครรภ์แต่ถ้าอัลตราซาวด์ไปแล้วไม่เจออะไรเลย แปลว่ามีอยู่2อย่างนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอย่างหลังก็คือการที่ การปฏิสนธิไม่ได้สัมพันธ์กับรอบเดือนที่ผ่านมา คืออายุครรภ์ไม่ตรงอะค่ะ เพราะฉะนั้นการอัลตราซาวด์มันจะเป็นตัวที่ช่วยยืนยันเรื่องของอายุครรภ์แล้วก็วันกำหนดคลอดนะคะได้ค่อนข้างชัดเจน